ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม ในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระเรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มครับ <laughs> วันนี้เปลี่ยนมุมมานั่งนั่งแบบครั้งที่แล้วก็ไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิต้องใส่กางเกงขายาว อายุก็นี่ก็เริ่มเข้าสัปดาห์ที่หกก็แล้วมั้งหกจะเข้าเจ็ดละเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้หาหาสิบวันผมก็จะเริ่มทำวัคซีนแล้วไอ้ชุดเนี่ยก็เลย จะมาคุยเรื่องของ จะมาพูดในเรื่องของการเลือกลูกหมาก็แล้วการดูลูกหมาบางแก้ว ว่าเราสังเกตกันยังไงเพราะว่ามันมีข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องเกี่ยวกับหมากัดเจ้าของมั่งอะไรมั่งพวกเนี้ยมันก็มีทั้งเป็นบางแก้วบางบางครั้งมันก็ไม่ใช่บางแก้วบาง นี่มันจะบอกว่าเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจมันก็ถูกเพราะว่าคนที่เลี้ยงหมาบางแก้วทุกวันเนี้ยคือมันแต่เราชอบเพราะเราเห็นจากสื่อเห็นจากคนนู้นคนนี้เขาเลี้ยงแล้วก็เอ้ยบางแก้วบางแก้วพอเราไปเจอบางทีเราไปเจอที่ตลาดนัดไปเจอที่เปิดท้ายขายของอะไรเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นหมาบางแก้วก็พอเราถามเจ้าไอ้คนขายเขาก็บอกบางแก้วแต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงละบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าบางทีพอเราเขาบอกบางแก้วปั๊บเอ้ยเราก็นึกเอ้ยชอบน่ารักอยากได้แต่ทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเราก็เอามาเลี้ยงพอเอามาเลี้ยงปั๊บพอโตขึ้นมันมีปัญหาพอมีปัญหาที่นี่ทำยังไงล่ะมันก็เป็นเรื่องลำบากแหละก็เลยผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะบอกให้ว่าบอกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ให้ใครเข้าใจกันเพราะว่าคนเราความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเรื่องพูดยากดังนั้นเราก็เลยต้องมาทำความเข้าใจของของของให้ให้ให้คนที่ติดตามให้คนที่นั่นนะเราก็แค่เป็นกระบอกเสียงว่าเฮ้ยบางแก้วมันเป็นอย่างนี้นะเลือกประมาณนี้ถ้ามันผิดจากนี้ไปให้ตีว่าเฮ้ยมันเป็นลูกผสมมันอันตรายวันข้างหน้ามันอาจจะผิดพลาดได้วันข้างหน้ามันอาจจะก้าวร้าวได้เพราะว่าถ้าเป็นลูกผสมเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันไปผสมสายพันธุ์ไหนเพราะว่าในสายพันธุ์บางแก้วเนี่ยมันก็มีความความดุอยู่ในในสายเลือดอยู่พอสมควรอยู่แล้วพอมันไปผสมก็สายพันธุ์ที่ดุอีกก็เลยไปกันใหญ่เลยทีนี้ลูกหมาบางแก้วลองเราจะไปดูเนี่ยยังเล็กๆเนี่ยยังตัวเล็กๆคนนี้ไอ้ตัวนี้ดูนั่นไงยังเล็กกว่าเขาหน่อยก็เนี่ยลองไปเราไปเจอคนเนี้ยเราคุยคนเนี้ยเราไปเจอตามตลาดนัดตามตลาดเปิดท้ายเราจะดูยังไงเป็นอันดับแรก คือบางแก้วเนี่ยจะเป็นหมาสองสี ถามว่าเป็นสีล้วนแล้วก็บอกบางแก้วให้ตีว่าเป็นลูกผสมไว้ก่อน คือผมต้องอธิบายยังไงคือถ้าถ้าเป็นลูกผสมเนี่ย มันจะมีสองแบบใหญ่ๆก็คือจะเป็นสีด่าง ไอ้สีด่างเนี่ยขนจะไม่ฟูขนจะไม่ปุย แต่ไอ้พวกสีล้วน ส่วนใหญ่ขนจะปุยแต่ลองเห็นภาพรวมๆพันนี้ว่ามีทั้งสีด่างมีทั้งสีล้วนปั๊บเนี่ยให้ตีว่าเป็นลูกผสมเลยถ้าบางแก้วเนี่ยมันจะเป็นสีด่างประมาณนี้ คือมันจะมีลายมั่งไม่มีลายอะไรบางทีให้ให้มีลายแค่ตรงหน้ากากตัวขาวหมดหรืออะไรไปเนี่ยแต่ให้มีลายในตัวสองสี แล้วก็เอกลักษณ์ของบางแก้วให้ดูที่สีขนสีขาว คือหนึ่งที่ผมก็อธิบายไว้ในเรื่องของเอกลักษณ์ของเรื่องของขน ก็คือหนึ่งขอสีขาวเนี่ยขอคาดคือรอบคอเนี่ยต้องขาว ขอคาดหางดอกปลายหางต้องขาวหรือขาวทั้งหางหางดอกขาวด่างคือคาทั้งสี่ขาวทั้งสี่ข้างเนี่ย ขาว หนาแดน หนาแดนหรือหน้าแบงเนี่ยหนาแดนหนาแบงพาเนี่ยกลางเนี่ยอ่าแล้วก็ปากคาบแก้วหรือว่าปากจะดำแต่ต้องดูปากตรงแหลมกะโหลกตรงใหญ่ประมาณปกติทั่วไปนิดนึงแล้วก็ดู ขนเนี่ยขนมันจะฟูปุยหนุ่ม แล้วก็ค่อนข้างจะ มันเหมือนแค่ไข่สำลีอะมันมันไม่ได้ยาบไม่ไม่ได้ยาวเป็นเส้นนะแต่ขนลูกหมาบางแก้วจะฟูฟูนุ่มๆแต่ที่ผมบอกเอกลักษณ์สำคัญสำคัญก็คือให้ดูที่ marking สีขาว ก็คือคอคาดหางดอกเท้าด่างหน้าแดนปากคาบแก้ว เนี่ยคือลักษณะของของลูกหมาบางแก้วที่เราเราเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมสีจะเยอะจะหน่อยอะไรเนี่ยไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้ขนสีขาวเนี่ยตรงตรงขาตรงคอรอบคอ ตรงขาตรงหาง ตรงหนาตรงปาก ตรงเป็นตรงนี้ให้ชัดเจนให้แยกว่าเป็นสีด่างแล้วขนปุกปุย นั่นนะก็คือให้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 รู้ไว้คร่าวๆว่านั่น แต่ว่ามันก็การันตียากเราเราก่อนที่เราจะซื้อมาเลี้ยงหรือว่าเราไปดูชอบเนี่ย ผมแนะนำเอาจริงๆเลยให้ให้เราศึกษาให้ดีแล้วก็ดูที่ที่น่าเชื่อถือได้ดีฟ้า เพราะว่าลูกหมาเนี่ยหมาแต่ละตัวที่เราเอาไปเลี้ยงปั๊บเนี่ย นะ มันต้องอยู่กับเราเป็นสิบสิบปีแหละพอมันพอเราเลี้ยงไปแล้วมันก็ต้องอยู่กับเราเกิดมันมีปัญหายังไงก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจมันต้องมีวิธีอบรมสั่งสอนมันตั้งแต่เล็กๆอย่างในในคลิปที่ผ่านมาที่ผมก็บอกวิธีเบื้องต้นในการดูแลมาในการในการฝึกมาไปแล้ว เพราะว่าบางครั้งอ่ะไม่ว่าจะเป็นมาสายพันธุ์ดีสายพันธุ์ไม่ดีถ้าเราเลี้ยงมันเสียมา มันก็เสีย มันก็มันก็จะเป็นมาที่ที่ที่ดียากอ่ะ ดังนั้นมันก็ต้องร่วมกันที่ผมพูดไปแล้วย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ว่าจะเป็นตัวลูกหมาไม่ว่าจะเป็นไอ้คนบีคนคน breeder ที่สร้างมาแล้วก็เจ้าของ เราต้องร่วมกันมันถึงจะได้ผลิตผลที่งดงามในในในวันข้างหน้าที่เราจะได้เลี้ยงมาให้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 มีคุณภาพที่ที่ที่ดีแล้วก็ มันจะไม่ไม่มีปัญหามาอีกเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมก็บอกผมเคยพูดไว้สามสี่ปีแหละ ว่าพอมันมีมีการมีความตอบรับคนชอบเลี้ยงความนิยม หลังจากนั้นมันก็จะมีปัญหาตามมาเป็นเรื่องธรรมดาพอเมื่อคนต้องการมาคนทำออกมา ก็ เอาตอบสนองความต้องการเราทุกวันนี้เราส่วนใหญ่เราซื้อด้วยภาพถ่ายด้วยอะไรถ้าว่าเชื่อมันไม่ได้หรือหรือมันเราไม่เราไม่ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราสร้างมันก็จะมีปัญหาพันนี้แหละดังนั้นก่อนจะตัดสินใจเลี้ยงหรืออะไรศึกษานิดนึงดูให้มันชัดเจนเพราะว่าหมาตัวตัวอยู่กับเรานาน ไม่งั้นพอไปอยู่กับเราเราก็ต้องเอาไปทิ้งทิ้งฟางฟางอีกเป็นภาระของสังคมเขาเป็นภาระของวัดเป็นภาระของคนทั่วไปต้องไปกัดคนอื่นเขาก็ยุ่งหรือว่าไม่งั้นก็เป็นภาระของตัวเอง ศึกษานิดครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะมาพูดเรื่องว่ามันทำไมเขาถึงแต่ละตัวมันเป็นยังไงยังไงเลี้ยงไว้เพื่ออะไรทำไมมันต้องแยกว่าไอ้ตัวนี้เลี้ยงเล่นตัวนี้เลี้ยงประกวดตัวนี้เลี้ยงเฝ้าบ้านเขาแยกแยะยังไงดูยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอ่ะอ่ะบอกให้ฟังว่าแต่ละอย่างเนี่ยผมแยกยังไงแล้วมันเป็นยังไง ครับเอาอาทิตย์ไอ้คลิปนี้ก็ มาพูดเรื่องนี้ก่อนก็ลองลองลองทบทวนดูถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้ใต้คลิปได้ โอเคครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ